ฮัลโหลทุกคนนักเรียนชั้นม.5 เราเจอกันอีกแล้ว หวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อกันนะจ๊ะ ไปเริ่มบทเรียนกันเลย ก่อนอื่นจะทบทวนฟังก์ชัน Exponential ก่อนเนาะ
โอเคเนาะ นักเรียนจะได้ลักษณะชีตหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้นักเรียนเขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นเลยจะไปขึ้นสมการและอสมการขออนุญาตทบทวน เนื้อหาเรื่องนี้จะใช้ในเรื่องของเลขยกกำลัง มาก แล้วก็ ฟังก์ชันที่เรียนมาก่อนหน้านี้ว่าฟังก์ชัน expo คืออะไร จะใช้เนื้อหาส่วนนี้มากนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าฟังก์ชัน expo คืออะไร ฟังก์ชัน exponential นะคะ คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของคู่อันดับ x y โดยที่ x y เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนจริง นี่ไงเป็นจำนวนจริง และอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a ยกกำลัง x โดยที่ a เป็นจำนวนจริง ซึ่ง a มากกว่า 0 และ a ต้องไม่เท่ากับ 1 เอาง่ายๆสรุปสั้นๆให้ได้ใจความเลย ฟังก์ชัน expo ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของตัวแปรติด เลขชี้กำลังอะ เลขชี้กำลังติดตัวแปร แล้ว ตัวเลขตรงนี้ต้องเป็นจำนวนจริงนะ จำนวนจริงตรงนี้จะต้องมากกว่า 0 และไม่เท่ากับ 1 มากกว่า 0 และไม่เท่ากับ 1 หมายความว่ายังไงอาจจะเป็น 0.7 ได้ไหม ได้ก็มากกว่า 0 ไง แล้วก็ยังไม่เท่ากับ 1 เลย หรืออาจจะเป็น 2 3 4 5 ได้ไหม ได้ เพราะว่ามันมากกว่า 0 แล้วก็ไม่ได้เท่ากับ 1 หมดเลย โอเคเนาะ แล้วฟังก์ชัน expo จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็คือฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลด ซึ่งที่เราเรียนก่อนมาครูก็จะแค่ทบทวนเฉยๆละกัน ฟังก์ชันเพิ่มคืออะไร ฟังก์ชันเพิ่มก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีฟังก์ชันมาให้ปุ๊บ เราแทนค่า x เป็นเท่าไหร่ จะทำให้ค่า y ของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ x เพิ่ม y เพิ่ม นี่จะเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม ส่วนฟังก์ชันลด เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า x ของเราเพิ่มขึ้น สังเกตกราฟนะ x ยิ่งเพิ่มค่า y ยิ่งติดิวติดิวน้อยลงมา x เพิ่ม y ลดนี่คือฟังก์ชันลด หลายคนอาจจะบ่นว่ามีเทคนิคการจำที่ง่ายกว่านี้ไหมคะ หรือหนูต้องแทนค่าทุกกราฟเลย ทุกฟังก์ชันเลย มีเทคนิคค่ะ อาจจะต้องแก้ไขนิดหน่อย เทคนิคของเราคืออะไร ทุกคนดูนี่ คุณครูให้โน้ตไอ้ปากอาตรงนี้มา เทคนิคการสังเกตว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด ให้เราดูที่ a ค่ะ ดูที่ a ก็คือไอ้จำนวนตรงนี้จำนวนตรงนี้ อาจจะต้องแก้ไขนิดหน่อยนะทุกคน ดูในชีตเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ a เป็นจำนวนผิด เป็นจำนวนจริง ตรงนี้เป็นจำนวนจริง เป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้ เป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้ ที่เป็นจำนวนเต็มด้วยอะอย่างเช่น 2 3 4 5 6 7 8 อะไรเงี้ย จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้วก็อีกอันนึง เขียนไว้หน่อย เขียนเพิ่มไว้เองหน่อยว่า อีกอันนึงก็คือเป็นเศษส่วนไม่แท้ เศษส่วนไม่แท้ เศษส่วนไม่แท้คืออะไร ไม่แท้ก็คือ ตัวเศษ เศษจะอยู่ด้านบน ส่วนจะอยู่ด้านล่างเนาะ ตัวเศษมากกว่าส่วนทุกคน อย่างเช่นเท่าไหร่ 5 ส่วน 2 อย่างนี้ไง 4 ส่วน 3 อย่างนี้ไง ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เราจะเรียกว่าเศษส่วนไม่แท้ คือพอมันหารกันได้แล้วมันจะได้ 2.5 อย่างนี้ไง มากกว่า 1 ไหม มากกว่า 1 แล้วก็ไม่เท่ากับ 0 มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้วฟังก์ชันลดจะเป็นยังไง ดูที่ a ของเรา ถ้า a เราเป็นเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้คืออะไร เศษส่วนแท้ก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เช่น 1 ส่วน 2 2 ส่วน 3 อะไรอย่างเงี้ย เมื่อหารกันดูนะทุกคนอย่างตัวแรกหารได้ 0.5 เท่ากับ 1 ไหม ไม่เท่า แต่ว่ามากกว่า 0 ไหม มากกว่า เข้ากับบทนิยามเราเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นฟังก์ชันลด เทคนิคการสังเกตโดยที่เราไม่ต้องแทนค่า โอเคเนาะ คราวนี้พอเราแม่นตรงนี้แล้ว เราจะไปดูการแก้สมการและอสมการกันค่ะ
ค่ะ เราก็จะแบ่งเนื้อหาเป็น 2 อย่างนะคะ ก็คือสมการ Exponential แล้วก็อสมการ Exponential เดี๋ยวเราจะมาดูสมการ Exponential กันก่อนเลย มาเลย
วันนี้เราก็จะมารู้จักสมการและอสมการของฟังก์ชัน Exponential นะคะ ซึ่งเอาง่ายๆแบบสรุปเลย สมการหรืออสมการของ expo เนี่ยก็คือสมการที่มีตัวแปร ไม่ใช่ มีเลขชี้กำลังติดตัวแปร ปกติเลขยกกำลังเราจะอยู่ในรูปนี้เนาะ สมมุติเลข 2 เราจะเรียกว่าฐาน เลข 3 เราจะเรียกว่าเลขอะไรคะ เลขชี้กำลัง มันจะอยู่ในรูปนี้ แต่พอเข้า ฟังก์ชัน exponential เราเมื่อไหร่ เลขชี้กำลังของเราจะติดตัวแปร นั่นหมายถึงฟังก์ชัน exponential คร่าวๆคำว่าสมการก็คือการเท่ากันเนาะ เครื่องหมายก็จะอยู่ในรูปเท่ากับ แบบนี้ก็จะเรียกว่าสมการ ส่วนอสมการก็จะเป็นไงบ้าง มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าเท่ากับ หรือน้อยกว่าเท่ากับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างสมการกับอสมการกัน แล้วก็มาดูวิธีแก้ด้วย อันแรกเราเรียนเรื่องสมการก่อน วันนี้เราจะมาดูหลักการแก้สมการของฟังก์ชัน exponential โจทย์จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 1 จงหาเซตคำตอบของสมการ 2 ยกกำลัง x เท่ากับ 32 ปกติเราเคยแก้แต่แบบ 10x เท่ากับ 20 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ไม่ก็x กำลัง 5 เท่ากับ2กำลัง 5 อย่างเงี้ย ค่า x ก็ดูได้เลยใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เลขชี้กำลังติดตัวแปร เราจะทำยังไง พอเจอสมการ สมการจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยทุกคน พยายามทำฐานให้เท่ากันให้ได้มากที่สุด อย่างเช่นตรงนี้ ตัวแปรเลขชี้กำลังติดตัวแปรมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องจัดการก็คือฝั่งขวาของเรา พยายามทำให้เลขฐานกลายเป็นเลข2เหมือนฝั่งนี้ให้ได้ ถ้าเลขฐานเป็นเลข2เมื่อไหร่ เลขชี้กำลังเป็นอะไร ตอบตัวนั้นได้เลย คราวนี้คุณครูเห็น 32 32 สามารถเปลี่ยนเป็นเลขชี้กำลังได้ไหมคะ ถ้าดูดีๆแล้ว เราเอา2คูณกัน5ตัวแบบนี้ จะได้ 32 พอดี เพราะฉะนั้น 32 ของเราสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในเลขยกกำลังได้ก็คือ 2 ยกกำลัง5เพราะฉะนั้นครูก็เขียนเลยค่ะ เนื่องจาก 32 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 5 เราก็จะได้ว่า 2 ยกกำลัง x เท่ากับ 2 ยกกำลัง 5 ในเมื่อฐานมันเท่ากันแล้วอะทุกคน มีหรือเลขชี้กำลังมันจะไม่เท่ากัน เพราะมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ x ตอบอะไร x ตอบ 5หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมประโยคนี้ในหนังสือเขียนแบบนี้ วิธีการจะหาคำตอบของสมการ Exponential ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องอาศัย การสังเกตฟังก์ชัน ว่าเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ไหม ถ้าในเรื่องของสมการเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1โอเค สามารถแก้สมการหาคำตอบได้ ฟังก์ชัน1ต่อ1คืออะไร ฟังก์ชัน1ต่อ1วิธีการจำง่ายๆก็คือ x จับคู่ y ตัวเดียว หมายถึงว่า x มันจะคู่กับ y ได้ตัวเดียว คือถ้า x เป็นอะไร y จะเป็นตัวนั้น อย่างเช่นสมมติ x เป็น2ใช่ไหมคะถ้าคุณครูมีสมการนี้ y เท่ากับ2กำลัง x เมื่อ x เป็น2แทน x เป็น2ค่า y เราจะเท่ากับเท่าไหร่คะ4มันจะเป็นค่าอื่นอีกไม่ได้มันจะจับคู่แค่กับตัวนี้ตัวเดียว โอเคเนาะ นี่เขาเรียกว่าฟังก์ชัน1ต่อ1แต่จริงๆแล้วสมการก็จะไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ก็คือจะสามารถแก้ได้เลย ก็คือไม่ยุ่งยากเนาะ แค่ทำฐานให้เท่ากัน ไม่ต้องเช็คฟังก์ชันก็ได้ พอเราแก้สมการหาค่า x ได้เท่ากับเซตของ 5 แล้วใช่ไหมคะ ไหนมาช่วยคุณครูเช็คหน่อยว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด เราจะได้ไม่ลืมเนาะ คุณครูให้เทคนิคว่ายังไงคะ ฟังก์ชันจะอยู่ในรูปแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะเช็คได้ว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลดให้เราดูที่ a ดูที่จำนวนตรงนี้เนาะ เพิ่มหรือลดเป็นยังไง คุณครูให้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลย เอ้า a ตรงนี้เลขตรงนี้ไม่เท่ากับ0แล้วก็มากกว่า1ด้วย แล้วเป็นจำนวนเต็มด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันเพิ่ม เขียนไว้ให้ครูด้วยว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม โอเค มาดูตัวอย่างที่ 26 กัน ตัวอย่างที่ 26 เขาบอกไว้ไงคะ จงหาเซตคำตอบของสมการเศษ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง x เท่ากับ 81 สิ่งที่เราต้องการจะทราบก็คือตรงตัวแปรเลขชี้กำลังนี่ใช่ไหมคะสองข้างนี้มันจะเท่ากันได้ เราต้องพยายามจัดรูปทางด้านซ้ายให้อยู่ในเลขรูปของเลขยกกำลังให้ได้ เพราะฉะนั้นครูก็มาแยกก่อนเลย เนื่องจาก เนื่องจาก 81 ของคุณครูเนี่ยสามารถแยกได้เป็นอะไรคะ เอาให้ใกล้เคียงตรงนี้ที่สุดเลย ใครยังนึกไม่ออกค่อยๆแยกตัวประกอบไปทีละตัว อย่าง 81 คุณครูก็จะได้เป็น9คูณ9เนาะ แต่สังเกตไหมว่าเป็นยังไง มันมีเลข3อ่ะ แล้ว9มันก็พยายามแยกได้อีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นครูก็แยกอีกเลย สังเกตดูว่า9มันแยกได้เป็นอย่างนี้อีก ปรากฏว่า กลายเป็นตัวซ้ำคูณกัน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเลข 81 ให้อยู่ในเลขชี้กำลังได้เป็นอะไรคะ 3 ยกกำลัง 4 นั่นเอง ที่จริง 9 กำลัง 2 ก็ได้นะ แต่เราสังเกตดูว่าอีกข้างหนึ่งเราเกี่ยวข้องกับเลขอะไรมากที่สุด เราก็เอาเลขนั้น เพราะฉะนั้นครูก็เลยจะใช้ตรงนี้ 3 ยกกำลัง 4 เพราะฉะนั้นได้แล้ว เพราะฉะนั้นจัดรูปใหม่เลย ก็จะได้เป็นอะไรคะ เศษ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง x เท่ากับอะไรเอ่ย 3 ยกกำลัง 4หลายคนอาจจะสงสัยว่าอุ้ยคุณครูมันใกล้จะเท่ากันแล้วอีกนิดเดียวเอง ฝั่งนี้มันดันเป็นเศษส่วน ฝั่งนี้มันก็เป็นเลข3แล้ว เพราะฉะนั้นทำยังไงดี เรื่องของฟังก์ชัน expo จะใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังเข้ามาเกี่ยวข้องมากสุด นักเรียนจำคุณสมบัตินี้ได้ไหมคะ ถ้าเรามี a ยกกำลัง n อยู่ แล้วอยากเปลี่ยนรูปนี้ให้กลายเป็นเศษส่วน เราจะทำยังไง เปลี่ยนได้ทุกคนจะอยู่ในรูปเศษส่วนได้ แต่ว่าเป็นยังไงคะ มันจะต้องเปลี่ยนไปอยู่ด้านล่าง แล้วเลขชี้กำลังของมันก็จะติดลบ เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนกลับไปได้ เลขชี้กำลังเราก็จะกลับกัน หรือเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรามี a ยกกำลังลบ n แล้วเราอยากเปลี่ยนก้อนนี้ให้อยู่ในรูปเศษส่วน เราจะทำยังไงคะ ก็เปลี่ยนได้ เอามันไปอยู่ด้านล่าง แล้วเลขชี้กำลังก็กลับกัน แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะได้อีก จากตรงนี้ คุณครูขอโยงเลยนะ เราไปเขียนวิธีทำให้สวยงามเอง คุณครูก็จะได้ว่า จาก 3 ยกกำลัง 4 ใช้คุณสมบัติด้านบน ใช้อันบนหรืออันล่างดีคะ ใช้อันบน เพราะฉะนั้นจาก 3 ยกกำลัง 4 จะสามารถเขียนอีกรูปหนึ่งได้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นเศษส่วนคืออะไรคะ เศษ1ส่วน 3 ยกกำลังเท่าไหร่ ลบ 4 นั่นเอง จบเลย เพราะฉะนั้นก็ได้แล้ว ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยฝั่งนี้ เป็น1ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลัง x ฝั่งนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ เศษ1ส่วน 3 ยกกำลังลบ 4ก็จะได้แล้วทุกคน ทำไมถึงว่าได้แล้ว จัดรูปอีก จัดรูปอีก ฝั่งนี้ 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 1 ยกกำลังอะไรก็ได้ 1 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยทด ไปทดสิ ทด เพราะฉะนั้น 1 ยกกำลังอะไรก็ได้ 1 ใช่ไหมคุณครูก็เลยเขียนแบบนี้นะ 1 ยกกำลังลบ4ส่วนด้วย 3 ยกกำลังลบ4คุณสมบัติเลขยกกำลังไปอีกไปอีกคุณสมบัติเลขยกกำลังเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเจอ a ยกกำลัง n ส่วน c ยกกำลัง n เลขชี้กำลังเป็นตัวเดียวกันเราสามารถทำยังไงได้คะดึงออกมาเขียนแบบนี้ได้ นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เปลี่ยนได้เป็นยังไงเป็นเศษ1ส่วน3ฝั่งซ้ายเขียนไว้เหมือนเดิมทั้งหมดยกกำลัง x ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น1ส่วน1ยกกำลังลบ4ส่วน3ยกกำลังลบ4เสร็จแล้วเลขชี้กำลังเป็นยังไงกันเหมือนกันหลายคนอาจจะงงว่าคุณครูเอาตรงนี้มาทำไมเอาตรงนี้มาทำไมจำได้ไหมคะว่า1ยกกำลังอะไรก็ได้1ไงเพื่อก็ใส่ให้มันไปเลยไม่เสียหายค่าไม่เปลี่ยนเสร็จแล้วทำยังไงต่อดึงเลขใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังดึงเลขชี้กำลังออกมา ฐานเท่ากันหรือยังตอนนี้ ฐานเท่ากันหรือยังคะฐานเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ x ตอบเซตของอะไร x คือเซตของลบ4จบ พยายามทำฐานให้เท่ากันให้ได้มากที่สุดใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังที่เรียนมาก่อนหน้าเรื่องนี้สนุกนะคะนักเรียนต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆ พอเราแก้สมการหา x ได้แล้ว x คือเซตของลบ4ใช่ไหมคะเซตคำตอบคือลบ4ไหนเรามาเช็คช่วยคุณครูหน่อยว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดฟังก์ชัน exponential จะอยู่ในรูปไหนคะ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เนาะจะสังเกตว่าลดหรือเพิ่มให้ดูที่ไหนคะให้ดูที่ a คือจำนวนนี้เพราะฉะนั้นก็ไปดูที่ฟังก์ชัน expo ตรงนี้ของเราเลย1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง x ตรงนี้ของเราเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นเศษส่วนแท้เลยตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดคะ ฟังก์ชันลดเก่งมากเพราะฉะนั้นเขียนเติมลงไปด้วยว่าฟังก์ชันลดจ้า โอเค